เฮ้ยคิดถึงไอ้ออมอ่ะ ว่าเราไปกินเราวันนั้นแท้ๆมันถึงต้องตาย
นั่นน่ะดิ
เฮ้ยไอออมไปไหนวะ
ไม่รู้อ่ะวันนี้ยังไม่เจอมันเลย
แกเห็นมันไหมวะ
ไม่ว่ะ
เฮ้ยแกไปไหนมาวะ
ไปข้างนอกมา
แล้วนั่นแกได้อะไรมาวะ
ของดีว่ะ เฮ้ยไปฉลองกันวันนี้มันเกิดฉัน เฮ้ยแต่โรงเรียนยังไม่เลิกเลยเว้ย ก็โดดไปเลยดิวะ เรื่องไงดีวะ
เฮ้ยเอาไงดีวะ
ก็จัดเลยดิ
ไปก็ไป กูไม่ไหวแล้วว่ะ
เฮ้ยเรากลับไปนอนกันว่ะ
แล้วแกไปยังไงวะ
ก็ขับมอไซค์ไปว่ะ
ระวังด่านด้วยนะเว้ย
โอ้แค่ด่านกูไม่กลัวหรอก
เฮ้ยคิดถึงไอ้ออมอ่ะ ว่าเราไปกินของเราวันนั้นแท้ๆมันถึงต้องตาย
เฮ้ยต่อไปนี้เราเลิกกันดีกว่าไหม
ก็ดีเหมือนกันว่ะกูจะได้ไม่ตายเหมือนไอ้ออม
ต่อไปนี้เราจะเลิกเหล้าและบุหรี่เพื่อพ่อแม่และสังคม